ค่ะ สวัสดีค่ะ cutechanel นะคะ วันนี้นะคะ cutechanel จะทำเมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่น้ำปลาอย่างเดียวนะคะ ก็น้ำปลาอย่างดี แล้วก็หมูสามชั้นเนี่ยหนึ่งชิ้น วันนี้ cutechanel ซื้อมาคือราคาหกสิบบาทนะคะ หมูสามชั้นคือจะมันเยอะนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทอดให้รีดน้ำมันออกมานะคะ เพื่อที่จะไม่เอาน้ำมันไปสะสมในร่างกายเยอะ แล้วก็เพิ่มความอร่อย จะได้ไม่ไม่เลี่ยนนะนะคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว cutechanel ตั้งเตาก่อน อันนี้คือเตากระทะนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเสียบไฟก่อน เออใช้เตาไฟฟ้าค่ะ เพราะว่าไม่ยุ่งยากดีตรงนี้ คือเตาไฟฟ้านี่สามารถปรับความร้อนความแรงได้นะคะ นี้ ก็เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวตั้งให้ร้อนก่อน คือไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ คือนะเพื่อนๆ เพราะว่าหมูสามชั้นน้ำมันเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะรีดน้ำมันโดยการทอดให้น้ำมันออกมานะคะ เหมือนกับเจียวน้ำมันหมูนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าก่อนน้ำมันจะมันจะออกจากหมูเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึง อาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ แต่ก็ต้องคอยดูนะคะ ไม่ให้หมูไหม้หกสิบบาทนี่เยอะมากเลย โอเค นี่ค่ะ เราต้องคอยคอยทอดหมูนะคะ ก็ระวังน้ำมันกระเด็นนิดนึง แต่เดี๋ยวจะได้ชิมกันว่า หมูทอดน้ำปลานี่จะอร่อยขนาดไหนก็เป็นเมนูที่ง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะกับการพกพาแบบอย่างสมมุติเราไปเที่ยวหรือไปปิกนิกอะไรเงี้ย เราก็สามารถเนี่ยทำง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ หุงข้าวสักหม้อนึง หรือว่าข้าวเหนียวอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเมนูที่ไม่ยุ่งยากอะค่ะ ต้องคอยกลับนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า มันหมูนี่เยอะเยอะพอสมควรเลย มันจะได้ประมาณชามนึงอะ น้ำมัน ทอดไปเรื่อยๆนะคะ พอเหลืองเนี้ยเพื่อนๆก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้ คือชาแนลซื้อมาชิ้นหนึ่งอะ ประมาณนี้นะคะ ก็กินได้ประมาณสองคน แต่ถ้าไปกันเยอะๆเนี่ยเราอาจจะซื้อสัก สองชิ้นสามชิ้นก็ว่าไป ต้องคอยสับค่ะเดี๋ยวไหม้เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่น่ากิน ตรงนี้เพื่อนก็ต้องระวัง มันหมูกระเด็นหน่อยนะคะ เพราะว่า เวลาความร้อนมันกระทบกับมันอะมันจะกระเด็นออกมาค่ะ น้ำมัน ต้องระวังนิดนึง ทางที่ดีเราก็ทอดไฟอ่อนๆนิดนะคะ อย่า อย่า คือไม่แนะนำให้ทอดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ แล้วก็ ไฟก็น้ำมันจะกระเด็นเข้า ตัวนะคะ เกิดอันตรายได้ cutechanel หุงข้าวเหนียวไว้นะคะ ก็คือ จะกินแค่ข้าวเหนียวนี่แหละ นี่ค่ะเหลืองนะคะ เดี๋ยว ทิ้งไว้ประมาณ ต้องทอดทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องคอยเฝ้านะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูก็สุกเป็นบางชิ้นแล้วนะคะ ก็เหลืองน่ากินอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราตัก ส่วนชิ้นที่สุกออกมาก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องเท มันที่ออกจากหมูอะ ใส่เก็บไว้เรา มันหมูที่ใช้ที่ออกมาจาก เนื้อของหมูเนี่ย เราเก็บไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นได้นะคะ นี่ค่ะ มันก็สุกแล้ว บางอันก็ยังไม่สุกต้องทิ้งไว้ก่อน อันนี้ยังไม่สุกเดี๋ยวทอดอีกหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูก็สุกแล้วนะคะ เหลืองน่ากินเลย นะคะ ตอนนี้ cutechanel ก็จะตักหมูขึ้นนะคะ เพื่อให้ ให้น้ำมันออกไปอีกนะคะ นี่ค่ะ ก็ น้ำมันที่ได้จากหมู นี่ค่ะ เยอะพอสมควร เดี๋ยว cutechanel จะตักใส่ถ้วยนะคะ โอเค ก็ได้น้ำมันหมูมานะคะ ตรงนี้ พอเยอะพอสมควรนะคะ มันที่อยู่ในหมู โอเคแล้ว ตอนนี้เราก็ได้หมูที่ทอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืองน่ากินไหมคะนี่ โอเค เดี๋ยว ก็มาตั้งเตาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ เปิด ค่ะ แล้วก็ใส่หมูไปค่ะ ใส่หมูเสร็จนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่ตามนี้เลยค่ะ มะนาว เอ้ยไม่ใช่มะนาว น้ำปลาค่ะ โรยน้ำปลาเข้าไป โอเค ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใครชอบหวานอาจจะใส่น้ำตาลได้นะคะตรงนี้ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดฝา หอมค่ะหอมน้ำปลาแล้วก็ กลิ่นน้ำปลา ลงไปผัดกับ ความร้อนในกระทะค่ะมันหอมโชยจมูกมากเลย เพื่อนๆอย่าใส่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มมาก ใส่แค่พอประมาณพอ เดี๋ยวให้หายร้อนนิดนึง เดี๋ยว cutechanel จะจัดใส่จานนะคะ พร้อมด้วยข้าวเหนียวร้อนๆนะคะเดี๋ยวมาดูหน้าตากัน อ่า cutechanel วางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็อาจจะแซมด้วยผักนิดนึงนะคะจะเป็น แตงกวาก็ได้ถั่วก็ได้นะคะตรงนี้ ในตู้เย็นของ cutechanel มีแตงกวา cutechanel ก็จะใช้แตงกวาในการกินกับ หมูผัดมะนาวหมูผัดน้ำปลา ชอบพูดหมูผัดมะนาว นี่ค่ะ หั่น ตรงกลางนิดนึงนะคะ แล้วก็นำมาจัด นะคะ นำมาจัดให้ดูสวยงาม นี่ค่ะ หมูผัดน้ำปลานะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็ได้ นะคะ น่ากินไหมคะ เมนูสำหรับวันนี้นะคะ ง่ายที่สุดเลย แต่ว่ายากตรงทอดหมูเนี่ยนะคะ ก็ฝากเป็นข้อมูลด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ฝากติดตาม cutechanel ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมนู ต่อต่อไป cutechanel ก็จะมา ทำให้ดูอีกนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ